สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Seven Days to Die ใน part ที่
Well, look what the cat dragged in.
สาม นะครับ ซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับ quest ตอนจบนะครับ ก็คือ quest การกู้วัสดุนะ แต่ว่าตอนนี้ผมหิวมาก ผมขอหาอะไรกินก่อนแล้วกัน หิว กิน ต้องการอาหารโดยด่วน แล้วอาหารมันอยู่ไหนเนี่ย ผมต้องการอาหารครับ ได้โปรดขายให้ผม โอ้โห มีแต่เนื้อดิบ โอ้ เนื้อดิบก็ได้ ซอยจุมา อันละหกสิบบาทนะครับ เรามีอยู่แปดร้อย เออเฮ้ย โอ้ย ซื้อได้ทีละห้าเหรอเนี่ย เจ๋งสิครั
Thanks for the business.
บ โอ้ ขอบใจขอบใจ
We're open from dawn to dusk, since,
โอ้
you know, we don't.
โอ้ย บ๊ายบายนะ ไว้เจอกัน แล้วก็ quest กู้คืนวัสดุเนี่ย อยู่ห่างกับเราไม่ไกลนะครับ แค่สองร้อยกว่าเมตรเอง เพราะงั้นเราจะมาย่างเนื้อกันก่อนนะครับ ซึ่งการย่างเนื้อเนี่ย ผมก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ก็คือเราก็แค่สร้างเตาเผาเท่านั้นเอง ไม่ใช่เตาเผาสิ คบไฟนะครับ <laughs> ไม่ใช่คบไฟ แคมป์ไฟ เออ แม่พูดผิดทุกคำเลยเว้ย นี่เราก็แค่สร้างแคมป์ไฟนะทุกคน ทำไมวางไม่ได้วะ อ๋อ น่าจะเป็นเพราะเขตของไอ้นี่แน่เลย อันนี้ เอาไม้ใส่ลงไป เอาหม้อใส่ลงไป แล้วก็เอาเนื้อ อ่ะโอเค <laughs> ทำได้แค่เนื้อไม่เกรียม <laughs> ทำเนื้อแบบนี้ไม่ได้ โอเค โอเค เอาเนื้อไม่เกรียมไปแล้วกันนะ อืม ขอทำ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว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  กดได้สองทีหมดเลย นี่มันใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อ มันใช้ถึงห้าอันเลยทุกคน ดูดิ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีอะไรกินก็ดีแล้ว โอเค ไม่บ่นแล้วกัน เนอะ <laughs> โอเค เรายังไม่มีหมวกกับผ้าปิดปากนะ เดี๋ยวเราคราฟหมวกกับผ้าปิดปากแล้วกัน หมวก แล้วผ้าปิดปากอะ ไม่มีเหรอ ผมรู้สึกว่าผมเคยเห็นอยู่อะก่อนหน้าเนี่ย เมื่อหลายพันปีก่อน อืม ขอเนื้อหน่อยครับ ขอปิดไอ้นี่ด้วย ขอคืนครับ ขอคืน ขอเนื้อด้วย โอ้ย ขอกินหน่อยแล้วกัน โอ้โห บวกอาหารเพียงแค่สิบเท่านั้น อยากกราบจริงๆเลย ทำไมมันให้เยอะขนาดนี้เนี่ย งำ โอ้ย เข้าโซนนี้แล้วมืดหมองเหมือนจิตใจของคนเราเลยว่ะ <laughs> เออ เพ้อเพ้อ อ๋อ แล้วก็ไอตอนที่ผมลองไปฝึกเล่นมานะครับ ผมก็ได้ค้นพบว่า ปืนลูกซองมันก็คราฟง่ายนี่หว่า คือไอ้พวกของปืนอ่ะ มันคราฟง่ายมากทุกคน มันไม่ได้คราฟยากแบบที่คิดนะ ไม่จำเป็นต้องใช้โต๊ะอะไรเลย ก็มีแค่ท่อนเหล็กนะครับ กาวแล้วก็ เอ่อ แล้วก็ไม้แค่นั้นเองอ่ะ ก็คือมันแค่นี้จริงๆนะ ตอนแรกที่ผมเล่นนี่ผมก็ เออ อะไรวะ ฮะ แค่นี้เองเออ ไม่เชื่อ ไม่ครับเลยลูกธนูหิน ลูกธนูต้องใช้เยอะ เพราะว่าเราเป็นนายพราน ไม่ใช่พรานนาย โอ้ คอมกากาของเรา อยู่กับเราเสมอ กู้คืนวัสดุอยู่ในบ้านปะนี่ ว่าทำไมมันแหลกจังวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย พักพวก นายเป็นอะไรไป คอมพิวเตอร์ของฉัน ได้รับบาดเจ็บทางจิตใจงั้นเหรอ โอ้ย โอเค วัสดุน่าจะอยู่ในบ้านนี้นะทุกคน คือถ้าผมเดาไม่ผิดนะ แค่ สามสิบ เมตร มันจะอยู่หลังบ้านเลยเหรอ เฮ้ย หมูผีหรือว่า อะไร อ๋อ หมูธรรมดา หมูธรรมดา โอ้ ตกใจหมด นึกว่าหมูผี มาหาแล้วครับ อ้าว ค้นหาพัสดุของไวเรียร์ อ๋อ เมื่อกี้คือการเปิด quest นะทุกคน ไอตอนที่ผมเล่น quest ของการต่อสู้อ่ะ ผมก็เข้าใจอยู่แหละว่ามันคือการเปิด quest นะ แต่การหาของนี่ผมนึกว่ามันจะ mark ไปที่ของซะอีก แป้งข้าวโพด เนื้อเน่ากินได้ไหม ใช้ เออ ริมโลหะ มัน <laughs> เอาไปทำอะไรวะ ช่างมาแล้วกัน ย่อยก่อนนะ อะไรที่เราใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราจะย่อยมันนะครับทุกคน ย่อยมัน ย่อยให้หมด <laughs> เอ่อ น้ำมัน น้ำมันทำระเบิดขวดได้ แต่ว่า โอ้โห เฮ้ย เศษผ้าเหรอ เออ อย่างนี้ก็ไม่น่าใช่ของยากเท่าไหร่นะ ย่อยเจ้านี่เลย โอ้โห ต้องรออีกนานเลย <laughs> ถ้าได้ระเบิดขวดมาก็ดี โอเค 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 ตกใจหมดเจ เจทำให้ผมตกใจ เจต้องตาย ลงหลุมไปซะเจ เออ ไม่ต้องมาโม้ เจยังไม่ตาย ผมรู้ นี่ไง เวลขึ้นแล้ว เจตายแล้ว พัสดุ ประตูล็อก โอเค โอ้โห เร็ว เร็วจนแหลกเลยอะ เร็วแรงทะลุแหลกนรก โอ้ย เคาะอย่างนาน ลองหาทางอื่นก่อนดิ บางทีข้างบนอาจจะเคาะง่ายกว่า อ่า นี่ไง อะไร อะไร โอเค อยู่ในบ้าน ถ้าอยู่ในบ้านผมไม่สนครับ เพราะว่าผมเก่งมาก ผมจะแทงทุกตัวที่เดินออกมา ด้วยหอกของผม รับไปซะ หอกแห่งความยุติธรรม นี่แน่ อ้าว สอย สอยปูนซะแล้ว เออ ศึกหนักกว่านี้พี่ยังเจอมาแล้วไอ้น้อง และไอ้น้องจะมาทำอะไรพี่ได้เล่า คิดซะบ้างสิ อะไรเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยรูทของนะครับ เคลียร์ โอ้ย แสงไฟมันแยงตาไม่ทราบว่ารถคันไหนเปิดไฟสูงครับเนี่ย อืม โอเคมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้โอโอเย เออ โอเค แตก สวย เอา เก้าอี้เอามาทำไม แล้วก็รู้สึกว่าคาร์บอนท็อปได้หรือยัง หนึ่งหนึ่งสองอ๋อ ก็พอแล้วนะ ขาดอะไรอีกอะ ขาดฝีมือหรือเปล่า <laughs> เออเราหาของทิ้งที่ไม่จำเป็นก่อนนะครับแป๊บนึงอ่ะทำลูกธนูหินนี่แหละวิธีลดของไม่จำเป็นก็คือการสร้าง นี่แหละวิธีการทำที่ยั่งยืน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วไง โอ้ยตกใจนะครับตกใจเสียงดังไปก็ขอโทษด้วย พอดีตกกระจายจะให้เสียงเบาก็ ก็แปลกแล้วนะ <laughs> ถ้าเสียงเบาก็ไม่ตกใจสิวะ เฮ้ยกาวอย่างเยอะเลยบ้านนี้ติดกาวแน่นอนครับ โอ้ยบลูเบอร์รี่เออกิน อาหารบวกหนึ่งสุขภาพบวกศูนย์โบนัสพลังกายไม่ท้องร่วงก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เออของนี่มันดีต่อสุขภาพจริงๆเลยว่าแต่มันไม่เน่าเหรอ <laughs> อยู่ยังเออ นี่มันค่า ค่า stat ปวดขี้นะครับคุณผู้ชม เพิ่ง <laughs> เคยเห็นเหมือนกันคือค่า stat อะไรเนี่ย เอ่อโรคท้องร่วงได้รับการรักษาอ้าวก่อนหน้านี้เราท้องร่วงเหรอ <laughs> เพิ่งรู้ก็ตอนนี้แหละ โอเคฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วต้องลงแล้วนะครับ <laughs> ลิฟต์แบบอะไรวะนะ โคตรหลอน ผีสางนางไม้ที่ไหนนะ แล้วเหมือนจะมีตัวลงมาจากข้างบน เฮ้ยเฮ้ย หลอนผมหลอนเองไม่ต้องตกใจครับทุกคนผมหลอน ผมหลอน หลอนมากเลยตอนเนี้ย เออ เสื้อกล้ามอีกละ เฮ้ยสวมใส่ได้สวมดิ รออะไรเล่า โอ้กดผิดกดผิดครับแป๊บนึงสวมใส่ ทิ้ง โอ้ย บ้านนี้มีเฮ้ย คุณผู้ชมเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมคือผมเห็นว่ามันกำลังขยับอยู่อะ ไม่รู้ว่าผมตาถั่วตาบอดหรือว่าสายตาไม่ดี แต่ว่าผมเห็นมันขยับครับ ลังขนส่ง แชมเวย์ ลังลูกซองเออ <laughs> มันเราน่าระแวงเหลือเกินเนาะ อืม ขอลูกซองสักกระบอกโอ้โหได้ไรเฟิลไทยประดิษฐ์ว่ะ อีนี่ไทยประดิษฐ์นะนายจ๋า อืมเอาแค่ไรเฟิลก่อนก็พอ เฮ้ยมันขยับจริงด้วย ผมไม่ได้ตาถั่วผมสายตาดี ดีมากด้วย อันนี้กระสุนเก้ามอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ทางขึ้นไม่มี นี่พวกคุณเป็นใครครับเนี่ย โอ้ยเจ็บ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  เจ็บก็บอกว่าเจ็บไง เออ หนีแล้วหนีแล้ว เออ หน่วยพิเศษอะ special special force specialist special tactic เทคนิคอะไรกันเนี่ย เทคนิคน้ำวนครับกระแสน้ำหมุนวนเป็นหนึ่งเดียวอ้าวธนูหมดแล้วมีแค่นั้นเอง เฮ้ยเรามีไดนาไมต์นี่หว่า ลืมไปได้ไงเนี่ย เอาดิ เอา อะไรอ่ะ อ๋อต้องกดจุดก่อน ไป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  เอ้ยนี่นางยองเอ้ยเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> จะมาย่องย่อหน่อย <laughs> โอเค ตอนนี้เราต้องไปต่อแล้วครับคุณผู้ชม ถ้ำนี้ ถ้ำนี้ขุดลงมาแค่นี้แหละ มันไม่ใช่ถ้ำอะไรหรอกมันก็แค่ <laughs> เส้นทางอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยอยู่นี่เหรอของ ของอยู่นี่เหรอ เอ้ยได้แล้ว โอ้ โอ้ยที่นี่หมดทุกหมดโศกแล้วใช่ไหมเนี่ยว่าแต่ไอ้รังนี้ต้องทุบไหม บางทีรังนี้อาจจะมีของนะครับ ขอดูหน่อยแล้วกัน โอ้โหแสงโสมของคุณปู่ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันบวกบัฟเป็นเวลาสี่สิบห้าวินาทีว่ะ ไอ้ยะ โคตรของดีแป้งข้าวโพดได้ใช้เลยนะครับ <laughs> เราเสพแป้งข้าวโพด <laughs> นี่เราบุรุษเสพแป้งข้าวโพดว่ะตอนนี้เออผมรู้วิธีแล้วครับว่าผมจะออกจากบ้านนี้ยังไงก็คือผมจะต่อบล็อกแล้วก็ปีนขึ้นไปนะเหมือนไมน์คราฟเลยอ่ะ เป็นไงโคตรเทคนิคเลยป่ะ ใครๆก็คิดไม่ถึงอะบอกเลย ไงวางไม่ได้วะ นี่บุรุษไมน์คราฟในตำนานเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราแบบ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ทุบพื้นทุบพื้น โอเค โผล่ไปแล้วจ้า โอ้โหยหนทางที่มนุษย์โลกสามารถก้าวข้ามวิกฤตต่างๆได้นะครับ นี่คือหนทางแห่งการจัมป์ <laughs> จอจริงวะ โคตรเท่เลย โอ้ยไอ้นี่มันคือคนที่ทุบอยู่ข้างล่างสินะ ไม่สนและเจ้ผมขอกลับบ้านไปหา trader สุดที่รักก่อน แต่ว่าผมคิดว่าผมจะเว้นช่วงจากการทำ quest นะ แล้วก็หนีไปสร้างที่อยู่ แล้วก็อัปเกรด คุณภาพชีวิตของเรานะครับทุกคน เราอาจจะต้องอยู่ในบ้านที่ดีหน่อยนะ ไม่ใช่บ้านโกโลโกโสแบบเนี้ย <laughs> บ้านในโซนนี้โกโลโกโสใช่ไหม พังแหล่ไม่พังแหล่เหมือนถูกเผาอะเนาะ ก็น่าจะถูกเผาแหละดูจากสภาพเนี่ย เออส่ง quest แล้วจะได้อะไรเนี่ย ผมว่าถ้ามันมีให้เลือกเหมือน quest แรกก็ดีนะ แบบว่า จะเอาไดนาไมต์หรือว่าจะเอาปืนกล เอ็ม ยี่สิบแปด <laughs> มันปืนกลอะไรวะนะ มานะครับเอ้ย
Amazing!
เดี๋ยว เดี๋ยว
I am so glad.
โอ้ยนี่คือคำพูดของมันนะครับ มันบอกว่าเกือบไปแล้ว คุณจัดการได้แม่นยำจริงๆ ขอบคุณที่ฆ่าพวกซอมบี้และเติมเสบียงให้ คือผมไปกู้ของมานะ น่าจะเป็นกู้เสบียงมากกว่า <laughs> ให้เลือก ให้เลือกหมอนเหรอ <laughs> กับกระสุนลูกซองหกสิบลูก ต้องคิดด้วยเหรอ เอานี่เลย ไม่เป็นไร คุณ trader เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะ เพราะว่า ผมจะพักจาก trader ไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ เช่นการสร้างบ้านอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราไม่ได้สร้างใน part นี้หรอกครับ เราจะไปสร้างใน part หน้านะ หรือไม่เราก็อาจจะไปแค่หาที่บ้านอยู่ แล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมของมันให้มันอยู่ได้นะครับ แต่ว่านั่นเป็นเรื่องของ part หน้าครับทุกคน <laughs> แต่เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ part ต่อไปจะทำอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับ part นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สงสัยไหมว่าผมเดินไปไหน ผมก็สงสัยเหมือนกัน ผมเดินมาทำอะไรวะเนี่ย